เอ่ย เอ่ยสองเจ้า จงจำคำผู้เฒ่า ให้มันแม่น ผัวอย่าดุ เมียอย่าดื้อ เอ่ยถือเขียดแค้นรักกัน มัน แม่นพยักคางเอ่ย
น่าฟัง เนาะ น่าฟัง เอ่ยช่างสั่งสอนขอ อวยพรอยู่ด้วยกัน ให้หันษา บ่แอดเอยบ่แอดโว เอยโหยหาจงแคล้วกลาแคล้วคลอง ทั้งสองคนเอ่ย
ครับ เพลงแขกพราหมณ์นะฮะจาก ง้อป่า ถ้าฟังดู ทองย่อนครับโทษทองย่อนจากง้อป่า ถ้าฟังดูจะเห็นว่ามีท่อนแต่ละท่อนเนี่ยเปลี่ยนสำเนียงนะอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนตามยุคสมัยนะเราจะใส่ความนิยมมาล้อ ชาตินั้นบ้างล้อล้อเสียงจากชาตินี้บ้างคำว่าล้อหมายความไม่ได้หมายความล้อเลียนนะฮะเอาของเขามาลองใช้ดูลองนั่นดูเป็นสิ่งที่เราคิดว่าอันเนี้ยน่าจะหมายถึงจีนอันเนี้ยน่าจะหมายถึง เขมรอันนี้น่าจะหมายถึงลาวนะมี มีคล้ายๆกับมี โครงบางอย่างที่เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นซึ่งอันนี้ก็สามารถจะไป ศึกษาได้ในเรื่องเกี่ยวกับเพลงภาษานะฮะ จริงๆก็มีปัญหาอยู่นิดหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า นักเขียนหลายๆคนในรุ่นใหม่ก็อาจจะบอกว่าเราไปขโมยของของชาตินั้นชาตินี้มานะ ซึ่งก็ ยังเป็นเรื่องน่าหนักใจอยู่สำหรับเวลาพูดถึงเรื่องเพลงภาษาหรืออะไรพวกนี้มานะฮะ พี่ต๋องเนี่ยเป็นเป็นท่านหนึ่งที่เคยเขียนเรื่องเกี่ยวกับ เพลงพวกนี้อยู่ดีนะแล้วก็ สามารถจะเขียนได้อย่าง อย่างที่ใจรู้สึกกันนะฮะคืออยากรู้สึกไงก็เขียนไปได้เลยแม้กระทั่งที่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่มีปัญหาคือ พี่ต๋องเขียนวิจารณ์ จิตรภูมิศักดิ์ด้วยนะในเรื่องเกี่ยวกับดนตรีไทยไป มีการอะไรต่ออะไรในเว็บไซต์กันมากมายนะซึ่งอันนั้นอันนี้เป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือมีความกล้าหาญในการที่จะตอบโต้อะไรบางอย่างได้นะฮะจริงๆอยากให้พี่ต๋องเล่าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้ในส่วนที่เป็นดนตรีไทยด้วยนะฮะ
ครับขอเชิญเลยแล้วกันครับ
อาจารย์ มนพ จะอ้างผมเสมอแต่ความจริงพี่ต๋องอาจจะมั่วก็ได้ เพราะแต่ความมั่วของผม ผมจะมั่วเป็นชาตินิยมอยู่เสมอ นี้เมื่อเราพูดถึงดนตรีไทยเนี่ย ระหว่างอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ ผมว่าเราเราตก พระคุณของพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งคือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี คือพระเจ้าตากสินเนี่ย หลังจากที่ท่านกู้เอกราชได้เนี่ย ท่านก็พยายามรวบรวมทั้งละครทั้งดนตรี นักดนตรีทั้งหลายเนี่ย เอามา ถึงได้เกิดบ้านขมิ้นขึ้น คือตำแหน่ง บริเวณนั้นมันก็ใกล้เคียงกับพระราชวังเดิม ท่านก็มาชุบเลี้ยงตั้ง ชมรมดนตรีขึ้นในบริเวณเหล่านั้นนะ แล้วก็ในระยะเวลาที่เป็นศึกสงครามอะไรก็ตามเนี่ยท่านก็ อุตส่าห์ ทรงพระนิพนธ์บทโขนบทอะไรขึ้นเพื่อเป็นรากฐาน ตามประวัติว่า เดิมเนี่ยโขนเราเนี่ย เล่นแต่อยุธยามาเนี่ย ภาคแล้วก็บรรเลงหน้าพาทย์ เช่น พอภาคเสร็จก็บัดนี้เชิดบัดนี้เสมอบัดนี้รัว เราไม่มีร้อง แต่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยเป็นผู้ริเริ่ม เอาเพลงร้อง เข้ามาใส่ใน ในโขนละคร เอาเอาวิธีการของละครมาปนกับโขน ซึ่งทำให้ ฟังนุ่มนวลขึ้น แต่นี้เมื่อหมดสมัยพระเจ้ากรุงธนแล้วเนี่ย นักดนตรีก็สืบทอดกันมา จนทุกวันนี้ บ้านขมิ้นเนี่ยครูบุญยังท่านเคยพูดว่า นักดนตรีพวกเราเนี่ยบางทีแตกออกเป็นสายฝั่งพระนครก็ดีฝั่งธนก็ดี แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย มาจากบ้านขมิ้น ตรงเดิมเนี่ยมาจากบ้านขมิ้นทั้งหมด